The Woman in the Window ส่องปมมรณะ ภาพยนตร์ระทึกขวัญแนวจิตวิทยาสัญชาติอเมริกัน กำกับโดยโจไรท์ ดัดแปลงมาจากนวนิยายขายดีในชื่อเดียวกันของ เอ.เจ. ฟิน ฉายทาง Netflix ในปี 2021 นี้ครับ ส่องปมมรณะเป็นเรื่องราวของแอนนาฟ็อกซ์นักจิตวิทยาบำบัดเด็ก ซึ่งมีอาการหวาดกลัวชุมชน เธอใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังใหญ่โดยไม่ออกไปข้างนอกอพาร์ตเมนต์เลยเป็นเวลา 10 เดือนแล้วครับ กิจวัตรประจำวันที่เป็นปกติของเธอก็คือ เลี้ยงแมวหนึ่งตัว คุยกับจิตแพทย์ที่มาหาเธอสัปดาห์ละ 3 ครั้ง โทรศัพท์คุยกับสามีและลูกสาว และเธอยังใจดีช่วยให้ชายอีกคนหนึ่งเช่าห้องอยู่ภายใต้อพาร์ตเมนต์ โดยเหตุผลที่เกี่ยวกับโรคกลัวชุมชน ฟร็อกจึงใช้ชีวิตอยู่ในนั้นอย่างโดดเดี่ยว กินไวน์ต่างน้ำ และชอบดูหนังเก่า และในเบื้องลึกทางอารมณ์ของเธอ เราสามารถรับรู้ได้ว่าเธอมีความบอบช้ำรุนแรงบางอย่างภายในจิตใจ ฟ็อกซ์อยู่คนเดียวอย่างเงียบเหงา วันๆได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่าง มองพฤติกรรมของเพื่อนบ้านที่อยู่อพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ทุกวัน แต่แล้วความซวยก็เกิดขึ้นกับเธอจนได้ คืนหนึ่ง ในขณะที่เธอสอดส่องพฤติกรรมของชาวบ้านอยู่นั้น ดันไปเห็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ ฆาตกรรมเกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้าม การสอดรู้สอดเห็นของเธอนั้นมันทำให้ชีวิตของเธอตกที่นั่งลำบาก ซึ่งเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร สามารถติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยครับ ความรู้สึกหลังจากชมนะครับ ผมรู้สึกว่าความโดดเด่นในเรื่องคือการแสดงถึงความย้อนแย้งได้อย่างยอดเยี่ยมและแยบยล เช่น เป็นนักจิตวิทยาบำบัด แต่เป็นโรคกลัวชุมชน จนต้องให้จิตแพทย์มาบำบัดเธออีกต่อหนึ่งนะครับ เป็นโรคกลัวชุมชน แต่เธอดันกลับมีชีวิตที่ชอบสอดส่องชีวิตของชาวบ้าน ทุกครั้งที่เธอพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของเธอ เหมือนกับว่าเธอจะพยายามบำบัดเขา แต่เธอนั่นแหละที่กำลังได้รับการบำบัดจากแขก หนังจึงทำให้เรารู้สึกว่าความย้อนแย้งทางภาพ ความย้อนแย้งในเนื้อเรื่อง ความย้อนแย้งทางอารมณ์ของตัวละคร และความย้อนแย้งในการนำเสนอนั้น มันคือส่วนผสมที่ลงตัวที่สามารถดึงเราไว้กับหนังตลอดช่วงเวลาของการฉายได้อย่างอยู่หมัดเลยครับ และมันก็ส่งผลถึงความคลุมเครือในความคิดได้อย่างดีมากๆ มันทำให้เราอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หนังมันจะพาเราไปทางไหน หนังสามารถหลอกล่อคนดูได้อย่างดีเลยนะครับ มันทำให้เราเชื่อในตัวละครแอนนาฟ็อกพอไปถึงจุดหนึ่งเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเธอนั้นไม่น่าเชื่อแล้วนะครับ บางจุดทำให้เราสงสารเธอ แต่บางจุดก็ทำให้เราหมั่นไส้รำคาญเธอ ด้วยบทที่มีความชาญฉลาดทำให้หนังสามารถหลอกล่อเราเก่งมากนะครับ และไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถนำเราไปในอีกแบบหนึ่งได้ในตอนจบ อย่างที่เราไม่รู้สึกขัดเขินอะไรเลยครับ มีการเล่าเรื่องที่มีความมหัศจรรย์มากๆนะครับ แม้จะเรียงลำดับเรื่องราวไปแต่ละวัน แต่มันก็สามารถสอดแทรกเรื่องราวในอดีตเข้ามาได้อย่างมีจังหวะ ในบทที่เขาต้องการจะเฉลยปมสำคัญ เขาก็สามารถสร้างความประทับใจ ความเซอร์ไพรส์ให้กับเราได้เป็นอย่างมากครับ แต่นั่นมันก็ยังไม่พอนะครับ เพราะหนังมันมีความพลิกผันอยู่ตลอดเวลา ในหลายจุดเราคิดว่านั่นเป็นการเฉลยขั้นสุดแล้ว แต่มันก็ยังมีการเฉลยต่อไปอีกเรื่อยๆ เรียกได้ว่าหักมุมแล้วหักมุมอีก จนเรานั้นแทบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ แถมหนังยังแสดงถึงความเก่งกาจที่สามารถเฉลยทุกจุดที่เราสงสัยได้ทั้งหมด ในแบบที่ไม่มีจุดไหนค้างคาใจเราเลยนะครับ หนังสามารถเล่าเรื่องในอพาร์ตเมนต์เพียงหลังเดียวที่มีอยู่ 3 ชั้น และชั้นใต้ดินอีก1ชั้นเพียงแค่นั้นครับ แต่ผู้กำกับก็มีความเก่งที่ทำให้เราสามารถเห็นบรรยากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามห้องต่างๆ หรือชั้นต่างๆ ได้ มันไม่ได้อึดอัดในด้านการนำเสนอในที่แบบนี้เลยครับ ในด้านภาพนั้นก็มีความดีงามมาก โดยเฉพาะการซ้อนภาพในอดีตกับปัจจุบัน การซ้อนภาพที่อยู่ในจินตนาการ ถือว่าเป็นศิลปะด้านภาพที่มีความงดงามมากเลยครับ ในด้านนักแสดงและฝีมือการแสดง The Woman in the Window เขาสามารถขนนักแสดงมาไว้เพียบเลยครับ เช่นเอมี่อดัม นักแสดงสาวมากความสามารถ การันตีด้วยรางวัลลูกโลกทองคำถึง 2 รางวัล ในเรื่องนี้เธอสามารถแสดงถึงความตึงเครียด ความกลัว ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่เกิดจากเหตุการณ์บางอย่างในอดีต ความกลัวที่ในชุมชน ความกลัวบุคคลต่างๆ ความกลัวเหตุการณ์ที่อยู่เฉพาะหน้า รวมไปถึงความกลัวอะไรบางอย่าง ที่อยู่ภายในจิตใจเบื้องลึกของเธอ กล่าวได้ว่าเอมี่อดัมนั้นสามารถแบกเรื่องนี้เอาไว้ทั้งเรื่องได้อย่างเก่งกาจมากๆ ดูฝีมือการแสดงของเธอแค่คนเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงเจ้าบทบาทมาร่วมด้วยเช่น แอนโทนี แมคคี จูลี่แอนมัวร์ แกรี่โอแมน เพียงแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เรากดดูหนังเรื่องนี้ใน Netflix ได้แล้วนะครับ แต่ละคนแม้จะออกมาไม่มากมายอะไรนัก แต่ทุกครั้งที่ออกมาก็สามารถส่งเสริมให้หนังเรื่องนี้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น กล่าวโดยสรุป The Woman in the Window ส่องปมมรณะ เป็นหนังแนวจิตวิทยาระทึกขวัญที่มีลีลาการเล่าเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ ยิ่งผนวกกับการแสดงอันยอดเยี่ยมของนักแสดงด้วยแล้ว จึงทำให้หนังเรื่องนี้มีความสนุกและน่าติดตาม ไม่ควรพลาดชมด้วยประการละทั้งปวง ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Woman in the Window ส่องปมมรณะเอาไว้ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจดีๆในการสร้างคลิปครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ